ตอนแรกฉันวางแผนไว้หมดแล้ว จะไม่รับออเดอร์ จะไม่ฆ่าคนอีก ไม่ปล่อยให้คนข้างกายมีอันตราย แต่หลังจากที่ฉันตัดสินใจแบบนี้ คนข้างกายก็หายไปทีละคน เริ่มจากชาลีเฉิน ตามด้วยเหวินเหวิน ชาลีเฉินเคยพูดเอาไว้ว่า เป็นนักฆ่าแล้วจะไม่มีทางเลือก ฉันไม่เชื่อ ฉันคิดว่าชีวิตเป็นของเราตัดสินใจเองได้ แต่ฉันคิดผิด แม้แต่เป็นแค่คนธรรมดา ฉันยังไม่มีสิทธิ์เลือกเลย
เป็นคนข้างกายคุณแล้วต้องเสี่ยงขนาดนี้ฉันว่าฉันไม่เป็นดีกว่าไม่เอาแล้ว
ขอโทษนะแคช
ค่ะค่ะ ก็ได้ ก็ดี เกิดเรื่องกับเหวินเหวินแบบนี้ถ้าคุณไม่ไปช่วยเขาฉันจะสงสัยว่าตัวเองรักคนถูกหรือเปล่า เราตกลงกันแล้วนี่ไม่ถอนตัวก็เลิกกันเพราะฉะนั้นฉันเป็นคนทิ้งคุณไม่ใช่คุณทิ้งฉันนะ
โอเค ในเมื่อเธอตัดสินใจแล้ว ฉันให้เกียรติเธอ
ในที่สุดฉันก็ได้ทิ้งผู้ชายไม่ได้โดนผู้ชายทิ้ง แต่มันรู้สึกไม่ดีเลย ไม่ดีเลยจริงๆ
平行线那样串起，同行一刻仍是美，再继续也许会伤悲。最亲昵的瞬间，亦相差千百万里。